สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ ห้า นะครับ โจทย์บอกว่าข้อใด สารในข้อใดนะครับ สามารถบรรจุลงในขวดแก้วนะครับ ทรงกระบอกนะครับ จุ หนึ่ง ลิตรนะครับ ได้ ก็ให้สารมาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง เป็นตัวทำละลายอินทรีย์ มวล หกร้อย กรัม มีความหนาแน่นเท่ากับ ศูนย์จุดหกหก กรัม ต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เซน ก็ลอง cofactor ดูนะครับ ตอนนี้เรามีตัวทำละลายอินทรีย์อยู่ หกร้อย พี่เต้เฉลยละเอียดให้ฟังนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ แล้วก็ cofactor หาปริมาตร ก็สารตัวทำละลายอินทรีย์นี้ ปกติแล้ว ศูนย์จุดหกหก กรัม มันจะมีปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งคิดเลขออกมาอีท่าไหน ถ้าในห้องสอบจริงพี่เต้ พี่เต้คิดเลขไม่ทันนะครับ สู้เด็กไม่ได้เนี่ย พี่เต้ก็จะกะประมาณเอาว่า หกร้อย หารด้วย ศูนย์จุดหกหก เนี่ย ยังไงมันไม่ถึงพันอยู่แล้วครับ มันประมาณ เก้าร้อย กว่าๆแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่า เก้าร้อย เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าขวดมันขนาด หนึ่ง ลิตร แล้วปริมาตรของเราที่คำนวณได้มันประมาณ เก้าร้อย เราก็ใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยต้องมี หนึ่งเนี่ยต้องมี หนึ่งเนี่ยต้องมี ก็ต้องอ่านต่อนะครับ งั้นถ้าเป็นผมอยู่ในห้องสอบอันที่สองเนี่ยผมจะไม่อ่านแล้ว เพราะมันถูกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราลองคำนวณให้ดูก็ได้ สองเนี่ยมันถูกอยู่แล้วแหละครับ เกล็ดน้ำตาลทรายน้ำหนัก หนึ่งกิโล มีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้ เกล็ดน้ำตาลทรายน้ำหนัก หนึ่งกิโลเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน กรัม แล้วพี่เต้ก็จะ cofactor ว่า หนึ่งพัน กรัมเนี่ยมันมีปริมาตรสักเท่าไหร่ ก็น้ำตาลทรายมีความหนาแน่น หนึ่งจุดห้าเก้า กรัมต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมาแล้ว หนึ่งพัน หารด้วย หนึ่งจุดห้าเก้า ยังไงยังไงคำตอบมันก็ต้องน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่สองก็เลยถูกอย่างแน่นอนไม่ต้องคิดเลขก็ได้นะครับ นี่ก็ก็ถ้าดู choice ยังไงยังไงสองมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สามครับ ก้อนพลาสติก รูปลูกบาศก์นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เซน จำนวน เก้าร้อย ก้อน โอ้โห อันนี้ต้องคิดเลขแล้วครับ ก็ตอนนี้เรามีก้อนลูกบาศก์อยู่ทั้งหมด เก้าร้อย ก้อน หนึ่ง ก้อนเนี่ยมีปริมาตร หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร เอา เก้าร้อย ไปคูณกับ หนึ่งจุดสอง สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด ก็จะได้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งไอ้ทรงกระบอกของเราเนี่ยปริมาตรจุสูงสุดมันแค่ลิตรเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ลูกบาศก์อันนี้เนี่ยมันปาเข้าไป หนึ่งพัน กับ แปดสิบ ลูกบาศก์เซนนะฮะ เพราะฉะนั้นอันที่สามนี่คือผิดอยู่แล้ว ก็ตัดสามออก เอ้า <laughs> ควาย แล้วผมไปคิดเลขทำไมเนี่ยอ๋อสามมันไม่มีอยู่แล้วใน choice น้องเต้ เอ้ยนี่ถ้าอยู่ในห้องสอบเสียใจมากเลยนะนะครับทำแบบนี้เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ลองดูอันสุดท้ายก็ได้ สารละลายเกลือแกงเข้มข้นสามโมลาร์มีเกลือละลายอยู่ สองร้อยสามสิบสี่ กรัมพี่เต้ขออนุญาตโยกอันนี้สักนิดนึงนะ มาลองดูครับเอ่อตอนนี้เรามีเกลือละลายอยู่ สองร้อยสามสิบสี่ กรัม สองร้ อยสามสิบสี่ กรัม cofactor ละเอียดให้ดูอย่าเพิ่งโกรธกันนะนะ ในห้องสอบจริงก็อย่าไปนั่งเขียนหน่วยอยู่นะครับ แล้วก็คูณอัตราส่วนได้เลย เกลือเนี่ย เอ็ม ดับเบิลยู มัน เอ็น เอ มัน ยี่สิบสาม ซี แอล มัน สามสิบห้าจุดห้า นะครับ ลองไปเปิดตารางธาตุที่เขาให้มาดูก็ได้นะครับ รวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ยได้ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ แล้วก็ cofactor ว่าปกติเกลือเนี่ย ห้าสิบแปด จุดห้า กรัม มันคือ หนึ่ง โมลเกลือ แล้วก็ cofactor ต่อว่าถ้าเรามีเกลืออยู่หนึ่งอ่าถ้าเรามีเกลืออยู่ สาม โมล แสดงว่าสารละลายที่เราเอามานั้นมีปริมาตร หนึ่ง ลิตร จบนะครับ แล้วก็ไปคิดเลขเลยกรัมตัดกับกรัมโมล ก็ตัดกับโมล แล้วก็คิดเลขออกมา อันนี้ประมาณค่าพี่เต้เคยแอบคิดมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ลิตร คือเกิน หนึ่ง อยู่แล้วแหละเลขเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่นอน เพราะขวดเรามันลิตรเดียวเองนะครับ หนึ่ง กับสองเนี่ยมันถูก แต่ว่า สาม กับสี่เนี่ยมันผิด ก็ตัด สาม ตัด สี่ ออก ก็คงจะตอบข้อกอไก่ได้เลยในห้องสอบจริงก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าก่อนลากันไปครับ เหมือนเดิมครับน้องๆ <laughs> ผมขออนุญาต ขายของกันนิดนึงครับนักเรียนครับ เผื่อใครที่สนใจจะเตรียมตัวสอบสอวนในปีหน้านะครับ ปีถัดๆไปพี่เต้มีคอร์สสอวนนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ จำไม่ได้แล้วว่ากี่ชั่วโมงแต่เยอะมาก <laughs> เกิน เจ็ดสิบ กว่าชั่วโมงแน่นอน ใครสนใจจะเตรียมตัวในปีถัดๆไปนะครับ สามารถมาสั่งซื้อคอร์สตรงนี้ในเว็บไซต์เคมีพี่เต้กันได้นะครับ หรือถ้าใครดูราคาและ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันแพงไป แคปหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วทัก Messenger ส่วนตัวมาทาง Facebook เคมีพี่เต้ เดี๋ยวผมลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท พร้อมเพิ่มระยะเวลาดูให้เป็น สอง ปีนะครับ ก็เผื่อใครที่สนใจนะครับ จะได้เป็นหนังสือ สอง เล่มเต็มๆเลยนะครับ หนังสือนี่คือข้อสอบครบทุกปีพศนะครับ ไม่ต้องกังวล เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ